Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรัก นะคะ เรื่องทั่วๆไปของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ ขอดูไพ่อดีตของชาวราศีมีนก่อนนะคะ ไพ่เดท 9ถ้วย Strength Queen of Pentacles Page of Pentacles นะคะ ไพ่เดทขึ้นมาเป็นไพ่ใบแรกของคุณเลยนะคะ นั่นหมายความว่าอดีตที่ผ่านมานะชาวราศีมีนนะคะ อาจจะมีการคบหาดูใจหรือเคยคุยหรือคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกนะคะ คุณนะในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณนะหลังจากที่คุณเคยผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายในชีวิตของคุณนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานหรือว่าความรักเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตของคุณที่มันเคย ไม่ดีหรือว่าเลวร้ายในชีวิตของคุณนะคะมันได้ผ่านไปแล้วนะคะคุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณในอดีตเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ9ถ้วยนะคะไพ่ใบนี้มันแสดงถึงว่าคุณมีความ อาจจะมีความโอ้อวดอยู่บ้างนะคะอาจจะมีความรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองนะว่า ตัวเองมีทุกอย่างนะคะมีทรัพย์สินเงินทองมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะคุณรู้สึกว่าฉันก็ดูมีความสุขดีกับชีวิตของฉันความรักก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือความรู้สึกของคุณในอดีตที่ผ่านมาเนาะ แต่ในใจลึกๆนะ คุณรู้สึกโหยหาในเรื่องของความรักนะ บางคนนะอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ตามนะคะแต่ อาจจะไปกินข้าวดูหนังอะไรด้วยกันอย่างนี้นะคะแต่ในใจลึกๆเหมือนมันยังไม่เต็ม 100% ในการที่จะเติมเต็มความรักในครั้งนี้ เนาะ ต่อมานะคะ Strength นะคะ สำหรับไพ่ Strength นี้นะคะมันหมายถึงว่าชาวราศีมีนนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะเป็นคนที่อ่อนนอกแต่แข็งในนะ เป็นคนที่มีความโอบอ้อมอารีนะคะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีด้วยซ้ำไป นะคะเป็นไพ่ของราศีสิงห์ด้วยแหละ นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าชาวราศีสิงห์นะเข้ามา เป็นมิตรไมตรีที่ดีให้กับชาวราศีมีนในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะ ต่อมานะคะ Queen of Pentacles นะคะสำหรับ Queen of Pentacles นะคะมันแสดงถึงว่าคุณเป็นคนที่ชอบเก็บเงินนะคะชอบเป็นคนที่หาเงินเก่งในระดับหนึ่งนะคะเป็นคนที่มีความอดออมนะคะมีความประหยัดในระดับหนึ่งนะคะในช่วงเศรษฐกิจภาวะอย่างนี้นะคะคุณก็เลยปรับตัวในการใช้จ่ายในเรื่องการเงินมากขึ้นเนาะแต่คุณก็มีความโชคดีในเรื่องการเงินนะ ต่อมานะคะ Page of Pentacles นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะ Page of Pentacles นะคะรู้สึกว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะ ไม่ตัวชาวราศีมีนหรือคนรักของชาวราศีมีนนะคะจะกลับเข้ามาขอโอกาส จากชาวราศีมีนนะคะหรือตัวชาวราศีมีนเองไปขอโอกาสจากเขา นะคะ รู้สึกว่าเข้ามาขอโอกาสในครั้งนี้นะ เขาจะพูดจาหวานล้อมดีนะคะพูดจาว่าตัวเองจะปรับปรุงอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ได้โอกาสเพื่อที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของ ปัจจุบันของชาวราศีมีนนะคะ ปัจจุบันจะเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูไพ่ปัจจุบันนะคะ Strength The Fool นะคะ The Empress รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้ชาวราศีมีนมีความเป็นแม่สูงนะ โอ้ The Devil ด้วยนะคะ คนคนนี้ยังอยู่ในชีวิตของชาวราศีมีนอยู่นะ คือคนราศีสิงห์นะคะ เข้ามาเป็นมิตรไมตรีที่ดีนะคะ เป็นคนที่โอบอ้อมอารีอยู่พอสมควรนะคะสำหรับคนคนนี้นะ อาจจะเข้ามาในฐานะเพื่อนหรือว่าฐานะอะไรก็ตามนะคะ แต่ชาวราศีสิงห์คนนี้เป็นคนที่โอบอ้อมอารีมองโลกในแง่ดีด้วยซ้ำไป นะคะ เข้ามาเป็นมิตรไมตรีที่ดีกับชาวราศีมีนนะ ต่อมานะคะ The Fool นะคะ รู้สึกว่า The Fool นั้นนะคะ มีความเป็นเจ้าสำราญนะ ชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะสลับกันก็ได้ในตัวของแฟนชาวราศีมีนนะ มีความเจ้าสำราญนะ เป็นคนที่ชอบเสียงนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของความบันเทิง นะคะ เป็นพวก entertainment ตัวยงเลยนะ พวกนี้นะคะจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของด้าน entertain นะคะ หรือชาวราศีมีนนะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ หรือย้ายถิ่นฐานไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ย้ายไปตามสามีหรือภรรยานะคะ ย้ายไปพำนักต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ แต่รู้สึกว่าชาวราศีมีนหรือตัวคนรักของชาวราศีมีนเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ ออกเจ้าชู้หน่อยๆนะ ไพ่มันสามารถสลับกันได้นะคะ เพราะว่ามีความเจ้าสำราญชอบเสี่ยงชอบอิสระประมาณนั้นนะคะ The Empress นะคะที่เราบอกไปแล้วว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้มีความเป็นแม่สูงนะคะ หรือมีความเป็นพ่อสูงนะคะ บางคนนะสำหรับบางคนนะที่แต่งงานแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ด้วยซ้ำไปนะคะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์บางคนอาจจะรอมานานแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่าความอุดมสมบูรณ์นะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขดีในเรื่องของการงานการเงินเช่นเดียวกันในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ Queen of Wands นะคะ รู้สึกว่าชาวราศีมีนในช่วงปัจจุบันนี้มีการโฟกัสนะ ในเรื่องของการทำงานอยู่พอสมควรนะ มีความมั่นใจในตัวเอง มีความเป็นผู้นำในตัวเองนะ ในการที่ ทำงานนะคะทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะอย่างเต็มที่นะคะในช่วงนี้นะแต่คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ อาจจะเพื่อนร่วมงานอาจจะ ไม่ได้มองโลกในแง่ดีเหมือนกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ The Devil นะคะ The Devil เป็นไพ่ของราศีมังกรนะคะ รู้สึกว่า ชาวราศีมีนในช่วงนี้นะมีความลุ่มหลงนะคะ หรือเกิดความหลงในเรื่องของความรัก นะคะ ความรักครั้งนี้มันเป็นในเรื่องของรักโลภโกรธหลงมากกว่านะคะ มันเป็นในทางมัวเมามากกว่านะ คุณอาจจะคบกับคนคนนี้นะคะ ซึ่งเป็นแฟนอาจจะคุณมีความหลงเขามากกว่า อาจจะเป็นความรักด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ขอให้ พิจารณาดูด้วยว่าตัวเองนะรักหรือว่าหลงนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของอนาคตของชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ขอดูไพ่อนาคตนะคะ 6ถ้วยนะคะ10ดาบโอ้ยจะมีใครคอยหักหลังคุณหรือเปล่าเนี่ย ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการหักหลังด้วยนะ แต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะที่เราจับได้อาจจะไม่ค่อยได้ไพ่ดีเท่าไหร่เนาะ แต่ไพ่ใบนี้6ถ้วยนะคะคุณมีมิตรไมตรีที่ดีนะคะคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ หรือคนที่คุณเคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในอดีตนะคะเขาจะกลับมาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณ นะคะเพราะว่าเขาเห็นคุณว่าคุณเป็นคนที่ มีมนุษยสัมพันธ์ดีเคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับเขานะคะเขาจะกลับมาตอบแทนสิ่งดีๆให้กับคุณนะ ไพ่ใบต่อมานะคะ10ดาบนะรู้สึกว่า ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการโดนหักหลัง หรือว่าการทำอะไรลับหลังคุณนะคะ รู้สึกว่า ในช่วงนี้นะชาวราศีมีนจะรู้สึกว่าปวดตั้งแต่ต้นคอลงถึง ไขสันหลังตรงกลางหลังเลยนะคะ มีการปวดอาจจะมีคนบางคนอาจจะนั่งทำงานออฟฟิศนานนะคะ ปวดหลังตั้งแต่ต้นคอลงถึงตรงหลังไขสันหลังลงมาเลยนะคะ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของหลังด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าถ้าคุณจะไปทำสัญญาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะก็ขอให้พิจารณาอ่านสัญญาทุกบรรทัด นะคะ เพื่อป้องกันการหักหลังหรือว่าการที่ อะไรก็ตามนะคะที่ทำให้คุณ เสียใจภายหลังนะคะเกี่ยวกับการทำสัญญาหรืออะไรก็ตามนะคะให้อ่านทุกบรรทัดเลยนะคะนี่คือการแนะนำของเรา นะ มีเกณฑ์ที่จะโดนหักหลังได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่7เหรียญนะคะ คุณมีการพินิจพิจารณาดีนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน ไม่ว่าคุณจะใช้จ่ายเงิน ไม่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะคะคุณต้องพิจารณาก่อนว่าเงินนั้นที่เราใช้ไปมันคุ้มค่าไหมสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากพอไหมที่คุณจะใช้เงินออกไปนะคะถ้าเป็นในเรื่องความรักคุณก็จะพิจารณาดูด้วยว่า ความรักครั้งนี้มันจะไปได้ดีแค่ไหนนะคะกับคนคนนี้หรือยังไงอย่างเงี้ยนะคะคุณเป็นคนที่ประเมินสถานการณ์เก่งนะคะพูดง่ายๆคุณเป็นคนที่รอบคอบพอสมควรนะคะแต่ก็ขอให้คุณรอบคอบในเรื่องของสัญญาหรือว่าการที่มีคนที่รู้จักอาจจะมีเกณฑ์ที่จะหักหลังคุณได้ง่ายๆนะคะขอให้คุณมีความรอบคอบในเรื่องนั้นด้วยนะ ต่อมานะคะ Queen of Swords นะคะ สำหรับไพ่ Queen of Swords นะ คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคง่ายๆนะ มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะ บางคนอาจจะคิดว่าความรักอาจจะไม่สำคัญสำหรับฉันหรอก แต่หน้าที่การงานหรือสิ่งที่ฉันต้องต่อสู้เพื่ออนาคตที่ดีของฉันนั้นต้องมาก่อน ประมาณนั้นนะคะ มีความมั่นใจเลย ต่อมานะคะ ไพ่ใบนี้นะ มันเหมือนกับเพลงที่ว่า อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนนะคะ มันเหมือนเพลงนั้นเลยนะคะ แต่ มันไม่สามารถเลือกได้นะ กับความรักครั้งนี้นะ ชาวราศีมีนนะคะ อาจจะเป็นตัวชาวราศีมีนเองที่เลือกไม่ได้ หรือคนรักของชาวราศีมีนเองที่ไม่สามารถเลือกคุณหรือว่าอีกคนหนึ่งได้ นะคะ มันสามารถสลับกันได้เนาะ ความรักครั้งนี้มันมีความยากลำบากนะ ลำบากใจในการตัดสินใจนะคะ และก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ในขณะนี้ เนาะ แล้วก็สรุปไพ่ให้กับชาวราศีมีนเลยก็แล้วกันนะคะ โอเค รู้สึกว่าชาวราศีมีนจะมีการ โดนนินทาอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะมีการโดนลักลอบ ขโมยผลงานนะคะ ความคิดที่สร้างสรรค์ของคุณอะไรอย่างนี้ นะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ที่เราเปิดไพ่สรุปด้วยนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะ ความรักครั้งนี้อาจจะมีการลักลอบคบกันหรือยังไงนะคะ เพราะว่ามันได้ไพ่2ดาบด้วย แล้วก็มาได้ไพ่ลักลอบด้วย นะคะ มันมีความเชื่อมโยงกันนะ เป็นความรักที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ และก็ไม่สามารถตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้ จึงลักลอบหรือว่าแอบคบกันนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะมีคนที่จะพูดจาลับหลังคุณนินทาคุณอะไรอย่างนี้นะคะ และก็ในอนาคตที่จะถึงนะคะ ชาวราศีมีนนะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือคบหาดูใจกับชาวต่างชาติ นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะคะ คุณจะมีความเป็นอิสระมากขึ้น มีความสุขในจุดยืนที่คุณอยู่นะ ณ อนาคตที่จะถึงนี้นะคะ ส่วนไพ่ Page of Wands นะคะ ในอนาคตที่จะถึงนะชาว ราศีมีน คุณก็จะ รู้สึกว่าตัวคุณเองนะมีความมุ่งหวังในเรื่องของการทำงาน พอสมควรนะคะมีความคาดหวังในการทำงานว่าผลงานที่ฉันเคยทำนั้น มันจะประสบความสำเร็จไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่มันหวังเกินไปมันอาจจะทำให้คุณผิดหวังนะคะขอให้คุณเพลาๆในเรื่องของการแบบคาดหวังในเรื่องการทำงานลงบ้าง นะคะ จากที่ดูไพ่นะในอนาคตที่จะถึงนะ คุณอาจจะมีการกังวลในเรื่องของความรัก ซับซ้อนนะคะอาจจะเป็นความรัก แบบแอบซ่อนที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะความรักที่ไม่สามารถเลือกได้นะคะ แต่คุณเป็นคนที่รอบคอบนะ และก็ขอให้คุณรอบคอบในเรื่องการเซ็นสัญญาหรือว่าทำอะไรธุรกิจอะไรก็ตามนะคะมีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลังได้นะ แต่คุณเป็นคนที่มีมิตรไมตรีที่ดีนะคะมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ คนมากหน้าหลายตาจึงมักที่จะคบหาสมาคมกับคุณนะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ